สวัสดีครับ ผมนายคเชนทร์ ห้วยหงษ์ทอง เลขที่ 17 ID 1540216726 ครับ วันนี้นะครับจะมาพูดในเรื่องของProduct Level นะครับ โดยที่ Product Level เนี่ยจะเป็นทฤษฎีของคุณ เลวิสนะครับ ปี 1980 ครับ โดย Product Level ก็คือ จะแบ่งเป็นอย่างแรกก็คือ Core Benefit นะครับ แล้วก็จะเป็นอย่างที่ 2 เป็น Basic Benefit เอ้ย โทษครับ Basic Product ครับ โดยจะแบ่งอธิบายพร้อมกันนะครับ ก็คือ Core Product เนี่ยจะเป็น ความเป็นประโยชน์ที่แท้จริงนะครับ ส่วน Basic Product เนี่ยจะทำเพื่อให้เกิด Product Benefit ยกตัวอย่างเรื่องโรงแรมนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น Core Benefit เนี่ย คือจะเป็นโรงแรมมีไว้เพื่อนอนเพื่อพักผ่อนครับ แล้วก็ Basic Product ก็คือสิ่งที่ทำให้เกิด Core Benefit ก็คือพวกเตียง พวก ตู้เย็นทำแล้วก็เครื่องทำความ อุ่น เอ้ยไม่ใช่ครับ เครื่องทำน้ำร้อนนะครับ ต่อมาจะแบ่งเป็น expected ครับ expected product ครับ ก็คือ expected product เนี่ยก็คือความคาดหวังหรือปัจจัยเชิงคุณภาพนะครับ เช่น ลูกค้าที่มาพักในโรงแรมเนี่ยคาดหวังที่จะได้ชมวิว หรือว่ามีบริการที่ดีนะครับ ต่อมาจะเป็น augmented product ครับ Augmented product คืออะไร Augmented product ก็คือการที่ล้ำหน้ากว่าคู่แข่งนะครับ ก็คือการที่เช่นโรงแรมเนี่ยเราดีกว่าคู่แข่งยังไง ก็คือเช่น มีบริการน้ำ2ขวดให้ทุกเช้านะครับ โดยที่โรงแรมอื่นไม่มีนะครับ แล้วก็เป็นบริการเนี่ยที่ลูกค้าพอใจนะครับ แต่ถ้าเกิด ทางโรงแรมอื่นเนี่ยลอกเลียนแบบ บริการที่เป็นบริการน้ำ2ขวดของเรานะครับ ยกตัวอย่างAugmented product เนี่ยจะกลายเป็น expected product อีกครั้งหนึ่งครับ และอย่างสุดท้ายนะครับจะเป็น potential product ครับ Potential product ก็คือการคิดไว้ก่อนหรือการเผื่อไว้เพื่ออนาคตนะครับ คือเราจะทำยังไงในอนาคตเราจะมีโครงการเกี่ยวกับ Product ของเรายังไงนะครับ อันนี้ก็คือ potential product ครับ ต่อมานะครับเรื่องที่2ก็คือเรื่อง product classification ครับ เป็นการแบ่งประเภทนะครับ จะแบ่งเป็นอย่างแรกก็คือ Tangibility นะครับ ก็คือเป็นสินค้าที่จับต้องได้แบ่งเป็น 2 อย่างครับ ก็คือ Good และ Service ครับ Service จะแบ่งออกเป็น Good และ Service Good ก็คือสินค้า Service คือบริการนะครับ Service จะแบ่งออกเป็น Intangibility ครับ ก็คือสิ่งที่บริการที่จับต้องไม่ได้ครับ อย่างที่ 2 ก็คือ Inseparate นะครับ ก็คือการที่เราสร้างการบริการนะครับ เลยโดยแยกกันไม่ได้นะครับ ระหว่างสินค้าและบริการครับ อย่างที่ 3 นะครับ ก็คือ Heterogeneity นะครับ ก็คือจะไม่มีบริการใดนะครับ ที่เหมือนกันโดยสมบูรณ์ 2 ครั้งนะครับ อย่างสุดท้ายนะครับ Perishable นะครับ ก็คือถ้าไม่ใช้เนี่ยจะทำให้เกิดความสูญเปล่าครับ ส่วนอย่างที่ 2 จะเป็น durability ครับ durability ก็คือความทนทานจะแบ่งเป็น 2 อย่างก็คือ durable สินค้าที่มีความทนทานและ non durable ครับ สินค้าที่ไม่มีความทนทาน สินค้าที่มีความทนทาน durable ก็ยกตัวอย่างเช่นอสังหาริมทรัพย์ ครกสากอะไรพวกนี้นะครับ จะเป็นสินค้าที่มีความทนทาน ส่วน non durable ก็คือสินค้าที่ใช้แล้วหมดไปนะครับ อย่างสุดท้ายนะครับคือ use หรือการใช้นะครับ จะแบ่งเป็นอย่างแรกก็คือ consumer ครับ และอย่างที่สองก็คือเป็น industrial ครับ หรือว่า business ก็คือการแบ่ง Product ตามการใช้งานของผู้บริโภคโดยตรง หรือว่าจะโดยใช้โดยเป็นวัตถุดิบ หรือเป็นเกี่ยวกับโรงงานต่อไปนะครับ โดย consumer จะแบ่งเป็นของ Copeland นะครับ Copeland 1923 นะครับ จะแบ่งเป็นอย่างแรกก็คือ convenience นะครับ 2 คือ shopping ครับ อย่างที่ 3 ก็คือ specialty นะครับ ส่วนต่อมาเป็น industrial business นะครับ การใช้เป็นทางธุรกิจจะแบ่งเป็นของ Coulter 1997 นะครับ และเป็น Shapiro 1977 ครับ Coulter 1997 จะแบ่งเป็น Entering goods นะครับ ก็คือสินค้าเข้าโรงงาน Foundation goods ครับ คือสินค้าทุนหรือสิ่งก่อสร้างต่างๆครับ อันสุดท้ายจะเป็น Facilitation goods นะครับ ก็คือสิ่งที่สินค้าหรือสิ่งที่ทำให้โรงงานเนี่ยขับเคลื่อนไปได้ ก็เช่นพวกเครื่องน้ำมันหรือว่าสิ่งต่างๆที่ใช้ทำให้โรงงานเนี่ยสามารถรันไปได้ครับ ส่วนของชาฟิโล1977 นะครับ จะแบ่งเป็น Proprietary นะครับ 2 จะเป็น Custom Build และ 3 จะเป็น Custom Design นะครับ โดย Custom Build กับ Custom Design จะต่างกันที่ Custom Build เนี่ยจะเป็นการสร้างให้เฉพาะบริษัทบริษัทหนึ่งที่เขาสั่งเข้ามา แต่ถ้าเกิดเป็น Custom Design เนี่ยเราจะเป็นคนออกแบบสินค้าอันนั้นครับ ขอบคุณครับ